สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ
ดี
พบกับผมแซมวิ่งครับวันนี้
แดงอีกแล้วครับ
อ่ะยายแตงเอาให้ทีมงาน
ก่อน
อ่ะ
กินแต่เช้าถึงจะกินข้าว
นี่เด้อ อ่ะ
คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมา
จบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ถึงไหนแล้ว อาจารย์น็อตไปไหนอาจารย์น็อตไปไหน
ตามหานะจ๊ะรถไปไหน
อาจารย์น็อต อาจารย์น็อตล่ะ
นู่นนู่น
ไม่รู้
นู่นนู่นแมคโครอยู่กับแมคโครนู่น
ไหน
นู่นนู่นนู่นข้างหลัง
โอ้นั่นเดี๋ยวอาจารย์น็อต เขาทำอะไร
พาลูกค้ามาดู เจ้ามาโครปีศาจนะครับ
เดี๋ยวพาไปหาอาจารย์ออดอาจารย์ออดอยู่ไหน นี่บอกอาจารย์ออดอู้ เอ้า สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ เอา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 
โอ้ครับ
ว้าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับครับทำอะไรครับ ฮะ
เป่าถังน้ำมันครับ
เออบอกดังน้ำมันทำไมนี่
น้ำมันน้ำมันหมดครับ
เอออันนี้ทำไมตักได้เพิ่งกี่เดียวเนี่ย
อ่ะคุณลุงไปฟังเองไง
จัดไปสองเที่ยวแล้ว
อ๋อแก้ว คุณรู้ไหมฟังผมบอก
รถเป่าถังดูดิ
<coughs> เติมยัง นี่ครับวันนี้ก็อยู่กับเจ้าสองร้อย
กูจะปล่อยยังไงวะ
เป่าเลยบ่
เดี๋ยวเอาแก้มเอาแก้มอุดรูน
หวา
ผมยังเอาแก้มอุดเลยแต่จมูกอะไร
เป่าเลยบ่
อ๋อมีแรงเลยสิ
ของพี่ช่องอะไร
แซมวิ่งครับ
เว้ยแก้มกูมันเรียกแก้มมึงอีก
น้ำมันมันไม่ออกมาเลยวะ
อยู่กับช่องแซมวิ่ง
น้ำมันเมื่อกี้มันไหลมาจากกรองแก้ว
ฮะ บอก
เนี่ยมันไหลมาจากกรองนี่หมดเลย ไอ้กรองเนี่ยกรองน้อยเนี่ยกรองดักน้ำเนี่ย
ตัวนั้นมาจากถังล่ะ
ต่อจากดักน้ำไป ไหลนี่วิ่ง
นู่น ใครจะ
เรียก
เป็นจานออสไม่ได้เลยต้องสามชาติใส่อีกแล้ว
เอาไปจากทางตรงไหนวะ
จับรถทำไมขนาดกับขั้นหน่อย
เมื่อวานมันจะมาถ่ายนี่ไม่มี <laughs> เลยไปถ่ายรถเกี่ยวอยู่นู่นไอ้ตะเปียงทอเนี่ยตรงเนี้ย
อยู่ไหนครับ
ตรงหานทรายไอ้หานทรายเก่า
นี่ครับ อยู่อักอยู่สองคนครับอยู่นี่เลย ไม่ไปไหนเลย
เช้าขับรถไปส่งไปติดตรงนั้น บ้านฝรั่ง
คันเนี้ย
เออดิปลึบเลยจมมิดล้อเลย
<laughs> แล้วเอาขึ้นไงนี่
สองคนจันอดแหละ
ใช่ไหม
ไม่ตอนรอบรองเป็นมิดล้อรอบแรกไปแค่ลื่น
เออ
รอบสองมิดล้อ ดิ้นขึ้นเลยอยู่บนคอนกรีตเลยมันอยู่บนคอนกรีตเลย
ใช่ไหม วันนี้จะไปไหนกับเสี่ยติน
ไปคอนกรีต
ซื้อรูปดาวบ่
ท่านมินไปด้วยป่ะ
ไม่ไปมั้ง
ท่านมินมาใคร
เอาพี่มิมเพิ่งมาเนี่ย
มาพ่อมึงกันเนาะ
เอาใช่นี่พี่มิมมาก็มาบ่ ผมมาตะกี้เอ้า เฮียแตง
ดูปาก
มาหา
ปากผมดำไหม
มานี่ไม่ได้เลยต้องตามมาอีกแหละอุ้ยน้ำอะไรตก
ดำไหม
เยี่ยว
มันดำหรอกกูเนี่ยดำ
ดำมา
น้ำมันนั่น
ดูคราวดูคราวดูคราว
ตามที่
อ๋อมีเคราด้วย
ไม่เป็นไรนะนะไรอยู่เลย
อะ
แต่มันไม่ขึ้นมาโครง
ฉีดยาฉีดยา
โอ๊ย เกาะเกาะแน่นเลย
ฉีดยาฉีดยายางมาเลยยางมาเลยเป็นยางดอก ยางมาเลยเขาฉีดยาอยู่
เกาะแน่นเลยพ่อดู
ฉีดยา
ไปไหนซิมิ ไปไหน
เป็นไรลูกฮะ
ไปด้วยไหม
นี่ครับอันนี้กำลังเช็ค
ทีหลังแซมบอก
ไปด้วยไหมซิมิ
เกาะแน่นเลย
ไปกันสองคนนั่นแหละ ไอ้ตามต้องไปหรอก เอาไปทำไมไอ้ตามมีประโยชน์หรอก
ต้องไปหรอก
เอาพายุเป็นอะไรนะดิ
อยู่บ้านแกโกะแกโกะดีกว่าเนาะ
เอ้าอุ้ยเสียมิมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ
สวัสดีครับผมอยู่กับผมมิมล้อเห้ล็กนะครับเมื่อวานนี้ดราม่า
คนดังมาครับเอากินกินกินเกมร้อยกันครับ
ดราม่าเรื่องเนี่ยดราม่าเรื่องไอ้นี่แหละ
กิน กินร้อยกันนะ
เนี่ย
อ่ะอ่ะ
ดราม่าเรื่องเอ็มร้อยนี่แหละ
พี่น้องไม่ต้องไม่ต้องดราม่านะพี่น้องไม่ต้องดราม่านะผม
สวัสดีครับผม
ผมรักพี่มิมเหมือนเดิมครับอย่าไปดราม่านะครับ
ดราม่าเรื่องเอ็มร้อย
อย่าไปว่าแก
เรื่องแซมวิ่งซื้อเอ็มร้อยมาฝาก
เอาไว้ไป ไป
อย่าไปว่าแกอย่าไปว่าแก
นะ
เรื่องเอ็มร้อยไม่จบ
ใครคนไม่ใช่จาน
ทำไมเหงื่อแตกแต่เช้า
จะฆ่าคนแล้วเนี่ย
ฮะ
จะฆ่าคนแล้ว
เอ้าอันนี้ของใหม่ดิ โอ
อะไร
้ ของใหม่ใช้เลย
ผมจะรู้ไหมนี่รถคุณตัวนี้ไม่ใช่รถผม
ใช่ไหม
เออ
อะไรนี่
นี่เป็นไรทำไมได้ทำอะไรแต่เช้าเลย
ผมจะรู้ไหมนี่คุณน่ะขับรถยังไงฮะ
ตาน
หืม
ตานทำอะไรแต่เช้าเลยนี่
อ้าแต่ไม่กลัวหมา
เป็นไรรถเป็นไร
ไปเกาะหลังแซมต่อ
ฮอต
ไม่อยากสิเว้า
เอ๊ะ
ฮะ
ไม่อยากสิเว้า
ให้หนูก่อนหน่อย
อย่าว่าไม่อยากซื้อเอา
เออไม่อยากเว้าอ่ะ
ให้หนูก่อนหน่อยเร็ว
ไม่อยากบอกว่าไม่อยากเว้า
นี่ครับอันนี้กำลังเช็ค กำลังเช็คนะ ไม่รู้ถึงไหนแล้ว ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ แซม
ครับ อะไร
เอาสายน้ำมันเครื่องหน่อยดิ
สายน้ำมันเครื่องอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างสายน้ำมัน
เอ้าน้ำมัน
อ๋อ
ยังไงห้อยตรงเตง
มันเป็นยังไงอาการ
สายนี่นะ
เออลองบอกช่างมาสิ
เอา ขึ้นไป เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮอต
เออไงเดียวยังไง
เอา เอาเอาเอา
เป็นไร
บอกไม่ได้ช่าง
เมื่อวานนะครับดราม่าเรื่องเอ็มรอยนะ
ช่าง
มีแต่คนไปว่าเสียมิมกันเยอะเยอะ
ทำไมตามี่ไม่ซื้อหรอ
ทุกคนไม่ต้องไปว่าเสียมิม
โอ้
ทำไมตามี่เป็นไร
แย่มากครับ
ต้องไปว่าเสียมิมครับ
มีแต่คนปกป้องแซมวิ่งนะครับ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเราโยตังออยจีตัวติ้ง ปังกี้มาหน่อย มันดูที่คุณเองนี่ ความเงินให้แซมก็เป็นคนแซมเลยนะแซมเนาะ
อืม เมื่อวานนี้ผมซื้อเองนะครับเป็นร้อยขวดหนึ่ง
ไม่เห็นขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อเลย
ผมให้ตังค์แซมวิ่งไปซื้อครับเมื่อวานนี้หนึ่งขวดนะครับ
ตั้งแต่ตอนเซมิไม่ได้ไปซื้ออะ
ใช่ไหมใช่ไหมแซม
วันนี้ก็ดราม่านะครับ ไม่ดราม่าแล้ว ผมเข้าไปดูโอ้ยตกใจเลย
ตาย
แย่มากนะ
ตาคันตีเลย
อย่าไปว่าเสียมิมนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ผมนี่รักเสียมิมมากเลย
ผมผมกับแซมวิ่งนี่รู้กันครับ รู้ว่ารู้ว่าแซมวิ่งจะโดนเตะวันไหนไม่รู้
ถึง จัดออด เสร็จยัง
แซมเปิดไปเลยเหรอ
ฮะ
เปิดไปเลย
ไปยัง
มันกัด
นี่ครับ โอ้
กัดเลย
นี่ครับต้องเปิดให้อีกแล้วนะ
ครับ
อ่ะ
เปิด ซื้อมาให้กินแล้วต้องเปิดให้ด้วย
ใช่
ตามมาอีกแล้ว
เดี๋ยวมาอีกแล้ว นี่ครับแล้วก็ทิ้งครับแล้วก็ทิ้งฟ้าซะละ
โอ้
ได้เกียรติเซมิม
เก็บลง ลงมาเก็บ
ได้เกียรติครับ
เดี๋ยวยางระเบิดหรอกเนี่ย
แตงได้ข่าวว่า
ลงมาเก็บเลย
แตงได้ข่าวว่าจะกลับบ้านป่ะ เราจะเข้าอะไรเฮ้ยตัวนาเตือนตัวนา
นี่ครับ นี่กำลังแยกน้ำมันอยู่ อู้คือแยกนานแต่
โอ้
อะไร
จานออเดิมหมดนี้
เอาลูกน้องผมไปอีกแล้ว
แยกน้ำมันไม่ขึ้น เปิดได้ยังคลายได้ยัง
มีอยู่คนเดียว
คลาย
คลายรูโบมาเห็นมันน่ะนะ
ฮะ
คลายแล้ว
แซมใส่
ฮะ
เป็นกระตัวแยกแน่นอนเลย บอกมันตัวแยกแน่เลย เป็นไรวะ
รับสมัครโฟร์แมนไหม
โฟร์แมนไม่เอา เอามาทำไมอีกโฟร์แมนน่ะเอาแต่กรรมกรน่ะ
<laughs>
แต่ไปเอาเบอร์สิบเก้าหน่อย
อยู่ไหนครับ
สิบเก้านั่นแหละ
นี่ครับพี่น้องได้ไปเจแล้ว เจแล้วได้ไปเจแล้ว
ละห้าสิบตัว
เอาเซมิมเซมิม
ละห้าสิบปราม
เอาให้เพิ่นนะ
อันนี้มารวยในละห้าสิบปราม โอ้ยมึงโยนให้ยัง
ฮะ
อะไรเอาเอา
ไม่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 
เฮ้ยแซมพิษว่ะ
อะไร
เบอร์สิบเจ็ดบ่วะ
โอ้
ฟังผมก่อนไม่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 
ช่างนี่ใช่ไหมนี่
ไม่ใช่ช่างเว้ย
สิบเก้าเลยช่างออด
เนี่ยสุดสำคัญสตาร์ทติดไหมนี่กู
โอ้พัดลมใหม่ด้วยครับนี่
โอ้ ลือตัวแยกออกเลย
ถอดแม่งตัวแยกละแยกไม่มาสักทีถอดแม่งทิ้งเข้าป่า
นี่นางรับซอเลยบ่ รับซอเลยบ่ ฮะ ดูใจดูธนาคารมันด้วย
เสียบ่
อ๋อธนาคารนี่เนี่ยนะ
เดี๋ยวไปเอาของมาทูมาใส่ดู ถ้าเอาของมาทูมาใส่แล้วแยกขึ้นก็แสดงว่าตัวนี้มันเน่า
มันใส่ด้วยกัน มันมันใส่ด้วยกันได้ใช่ไหม
ได้
ฮะ ฮะ
เบอร์อะไรวะ
หรือตัวสารคามเออสารคามชนะไหน มุตระ ก็สกิปทีมมาไทยแล้วมัน คนเลย
นี่ครับก็
ปัจจุบัน
โอ้มัดหัวแซกโยหกโลหมู
ไปเอาอีกกันเลย
โยลูกรัง
ติดแซมเลย
เฮียแตง นี่ก็อุ้มแต่ลูกเลยนะ ไม่ไปไหนเลยโอ้ อุ้มแต่ลูกเลย
อีเสืออี
อือเอาเขาบอกว่า
อี เสืออี
เสื้อคนทำงานโอ้ยรู้ว่าเฮียแตงขาดมันเลย
อี
รู้ว่าขาดใหญ่กว่าเดิมอีกพี่น้อง โอ้ยเจ้าเนี่ยต้องซื้อให้ใหม่ละเฮียแตงเลย
อีซักมังหรือเปล่าไอ้
ซักซักทุกวัน
อี
นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กด
อี
subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
กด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 